กิมลองพักนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาอยู่ที่เป๋าเป้ยเฮ้าส์ครับผม เป๋าเป้ยเฮ้าส์เนี่ยจะเป็นที่พักแบบ private pool villa นะครับสามารถเข้าพักได้ตั้งแต่ แปดถึงสิบแปด คน ก็เหมาะมากสำหรับคนที่กำลังจะจัดทริปครอบครัวนะครับไปเที่ยว hang out กับเพื่อนๆแบบพักผ่อนสบายๆคุยกันแบบยาวๆซึ่งเราได้รู้จักเป๋าเป้ยเฮ้าส์ครั้งแรกเนี่ยจริงๆก็สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมจากตอนนั้นมีการแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆโดยตอนนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่เป๋าเป้ยเนี่ยเพิ่งเปิดให้บริการเป็นครั้งแรกๆเลยนะครับผมซึ่งเขามาเนี่ยตอนช่วงโควิดพอดีพอดีเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งในเรื่องของเคอร์ฟิวห้ามเดินทางที่กันอยู่เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับผมแต่แทนที่ว่าวิลล่าเขาจะเงียบเหงานะครับแต่กลายว่าคนเนี่ยอยากจะหนีความเครียดจากที่กรุงเทพเนี่ย ไปหาที่อื่นๆเนี่ยผ่อนคลายกันเป๋าเป้ยเฮ้าส์แล้วก็วิลล่าอื่นๆเนี่ยจริงๆก็เลยกลายเป็นกระแสเป็นไปในตอนช่วงนั้นเนี่ยนะครับผมแต่ว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนแล้วจนรอดเนี่ยก็ไม่เคยได้มาสักทีนะครับจนอันเนี้ยพอดีเราหาโลในการทำงานกันอยู่ก็เลยได้มาลองสัมผัสสักครั้งหนึ่งครับ เป๋าเป้ยเฮ้าส์เนี่ยอันนี้ก็จะอยู่แถวกุยบุรีนะครับที่ตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่าจะต้องเดินทางไกลมากๆ สี่ถึงห้า ชั่วโมงขึ้นไปนะครับแต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้ขับรถมาแถวนี้บ่อยเนี่ยทำให้รู้ว่าถ้าเลือกเวลามาเวลากลับดีๆเนี่ยจะเจอรถไม่ติดนะครับอันนี้ก็จะใช้เวลาแค่ประมาณสามชั่วโมงหรือว่าสามชั่วโมงครึ่งเท่านั้น รวมระยะทางเนี่ยราวๆสองร้อยโลเองนะครับใกล้เคียงกับการขับไปที่ปากช่องแล้วก็ใกล้กว่าไปจันทบุรีซะอีก โดยที่พักของเขาเนี่ยจะจุคนได้เยอะก็จริงนะครับแต่ก็แนะนำว่าไม่ควรจะอัดเต็มแม็กซ์นะครับเพราะว่าจำนวนห้องนอนของเขาเนี่ยอันนี้จะมีอยู่แค่สี่ห้องเท่านั้นนะเนาะถ้านอนห้องละสองเนี่ยคนที่นอนเกินก็จะต้องนอนเตียงเสริมหรือว่าโซฟาเอาครับแล้วก็คนที่เกินจากแปดมาเนี่ยอันนี้เขาจะคิดเพิ่มหัวละห้าร้อยบาทต่อคืนด้วยนะคือถ้าอัดเต็มที่สิบแปดคนเนี่ยอันนี้ก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก ห้าพัน บาทเลยครับ โดยทุกคนเนี่ยก็จะได้รับเป็นอาหารเช้าเสิร์ฟกับข้าวต้มข้าวผัดหรือว่าข้าวผัดกระเพรานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาเยอะจริงๆเนี่ยอันนี้ไม่อยากจะนอนแออัดนะครับก็สามารถเปิดบ้านอีกหลังไปเลยเนี่ยอันนี้ก็น่าจะสบายกว่า โดยเมื่อปลายปี สองห้าหกห้า เนี่ยอันนี้เขาก็เพิ่งเปิดบ้านอีกหลังติดๆกันนะครับชื่อว่า Farida โดยบ้านทั้งสองหลังเนี่ยคือเขาก็จะอยู่แยกขาดกันชัดเจนนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปพักกับครอบครัวอื่นเนี่ยอันนี้ก็ยังรู้สึกได้ถึงความเป็นส่วนตัวอยู่นะครับสเปคของบ้านทั้งสองหลังเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับขนาดก็เท่ากันนะครับนอนได้จำนวนคนเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างนะครับแต่ว่า Farida เนี่ยด้วยความที่สร้างมาเป็นหลังที่สองของเขาแล้วเนี่ยก็เลยจะดูสมบูรณ์แล้วก็ครบกว่า ซึ่งราคาของ Farida เนี่ยก็เลยจะแพงกว่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งรายละเอียดเรื่องราคาเนี่ยอันนี้เดี๋ยวข้ามไปดูตอนท้ายกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ สำหรับกิจกรรมที่ให้ทำเนี่ยภายในเป๋าเป้ยเองนี่เขาก็จะมีทั้งเรื่องของการพายเรือคาราโอเกะบาร์บีคิวนะครับให้สามารถลุยกันได้ตามสะดวกเลยนะ แล้วก็มีพวกชุดชูชีพให้นะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้มีเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่อย่างใด ส่วนครัวที่ให้มาเนี่ยอันนี้ก็จะมีขนาดที่เรียกว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมก็สามารถเอาไปทำอาหารกินเองเนี่ยได้แบบสบายๆอยู่ มีทั้งตู้เย็นหม้อหุงข้าวเตาไฟฟ้า มีพวกชุดมงชุดหม้อกระทะมีดไมโครเวฟต่างๆ คือแบบจัดเต็มแบบสุดๆอะ โดยเราสามารถที่ไปซื้อของเข้ามาปาร์ตี้ปิ้งย่างได้แบบสบายๆนะครับ เพราะว่าห่างไปประมาณ ยี่สิบ นาทีเนี่ย อันนี้ก็จะมีเทสโก้ปราณบุรีอยู่นะครับ ให้สามารถไปซื้อของเข้ามาตุนได้ แต่เอาจริงๆมาเป๋าเป้ยเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องกิจกรรมอะไรมากแล้วก็ได้มั้ง คิดว่าหลายๆคนที่เลือกมาพักแบบนี้เนี่ยก็น่าจะอยากพักผ่อนนอนชิลๆคุยกับเพื่อนๆสบายๆเป็นหลักมากกว่าใช่ไหม แล้วก็ตัวของเป๋าเป้ยเองผมว่ามันก็จะมีเป็นมุมดีๆ มีบรรยากาศต่างๆที่ เยอะมากพอที่จะแบบทำให้เราสามารถ enjoy ช่วงเวลาต่างๆนะครับผมกับคนสนิทของเราได้ แต่ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะที่ตอนที่ผมไปเนี่ยอันนี้ก็ ไปทำงานอย่างที่บอกไงมันก็จะแบบมีความ ต้องรีบเร่งต้องทำอะไรต่างๆ หลายอย่างค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยจะแบบไม่ได้มีเวลาละเลียดกับ สิ่งรอบข้างขนาดนั้นนะนะ แต่ถ้ามีเวลาหน่อยเนี่ยอันนี้ก็แบบไปนอนหายใจทิ้ง นอนดูดาว แล้วก็ปิ้งบาร์บีคิวปิ้งย่างกับเพื่อนๆ ครอบครัวอะไรอย่างนี้ผมว่าก็เป็นอะไรที่น่าจะฟินดีเหมือนกันนะ แต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยก็ถือว่ารู้สึกดีกับบ้านหลังนี้มากๆนะครับผมแล้วก็มีการดูแลรักษาบ้านเอาไว้ได้ค่อนข้างดีมากๆเลย อันนี้ผ่านมา สอง ปีแล้วเนี่ยอันนี้ก็ตัวบ้านก็ยังดูขาวสะอาดอยู่เลยนะครับผมโดยที่เท่าที่คุยมาเนี่ยเห็นว่ามีการทาสีบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่เหมือนกัน ทีนี้ก่อนที่จะมาพักเนี่ยอันนี้เราก็ขอแชร์ประสบการณ์ที่เราอยากจะบอกวันนิดนึงแล้วกัน เพื่อที่ว่าใครจะมาเนี่ยจะได้รู้แล้วก็เตรียมตัวก่อนที่จะเข้าพักที่เป๋าเป้ยนะครับผม ก็อย่างแรกเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นที่ บ้านนี้จะค่อนข้างคล้ายๆกับบ้านเพื่อนเนาะก็คือถ้าเกิดว่าเราไปแล้วเนี่ยยังไงพยายามเข้ายังไงออกอย่างนั้นอย่าทำข้าวของเสียหายนี่ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าก็อย่าทำบ้านเละเทะจนเกินไปนะครับผมพวกจานชามช้อนส้อมพวกนี้นี่ถ้ากินเสร็จแล้วก็ ล้างคืนเขาด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ล้างเนี่ยอาจจะแบบไม่สะดวกหรืออะไรก็ตามทีจริงๆเขาก็จะมีค่าบริการนะครับคิดเพิ่มมาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะ แล้วก็ในกรณีที่บ้านไหนเป็นรักหมารักแมวในวันนี้ คือตัวบ้านของเขาเนี่ยอันนี้ก็เปิดให้สามารถพาหมาพาแมวไปได้นะครับโดยที่จะมีค่าบริการเหมือนกันคิดเพิ่มที่ตัวละห้าร้อยบาท แล้วก็ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับแม้ว่าที่บ้านเขาจะมีเป็น Wi-Fi ให้ก็จริงนะครับแต่ว่าตัว Wi-Fi เนี่ยอันนี้คือเขาจะไม่ได้เดินเป็นสายไฟเบอร์แต่อย่างใดนะครับก็คือจะใช้เป็นการเสียบซิมเข้าไปนะครับเรื่อง speed ความเร็วเนี่ยคือใช้ทั่วๆไปดูคลิปอะไรประมาณนี้เนี่ยคือไม่กี่คนก็พอได้แต่ถ้าไปกันแบบเนี่ยประมาณเกือบเกือบยี่สิบคนนะครับผมแล้วก็เล่นเน็ตกันทุกคนอย่างนี้เนี่ยอันนี้ก็อาจจะ ไม่ไหวรับไม่ได้นะครับยังไงก็อาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้หน่อยนึงแล้วกันว่าอาจจะต้องใช้เป็นเน็ตจากมือถือเราไปเลยเนี่ยจะโอเคกว่า แต่ว่าพื้นที่แถบนั้นก็จะมีทั้งสัญญาณ ห้าจี ใช้บริการอยู่นะ ก็ไม่ได้น่าห่วงแต่อย่างใดครับ ส่วนเวลาในการเช็คอินเช็คเอาท์เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบแอบขัดใจอยู่นิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะเปิดให้สามารถเช็คอินเนี่ยได้ตั้งแต่เวลา สามโมงนะครับผมแล้วก็ต้องเช็คเอาท์เนี่ยอยู่ที่เที่ยง ถ้ามีการ late check out เนี่ยอันนี้เขาจะคิดเพิ่มที่ชั่วโมงละ ห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้แหละมันก็เลยทำให้รู้สึกตึงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าทั้งเวลาเช็คอินเนี่ยถือว่า สามโมงนี่จริงๆถือว่า late กว่าโรงแรมทั่วไปที่ปกติเขาจะอยู่ที่ประมาณสองโมงใช่ไหมอันนี้เขาขอเป็นบ่ายสามเลย แล้วก็เช็คเอาท์เนี่ยก็เที่ยงอ่ะมันเลยแบบรู้สึกว่าจะมีเวลาในการ enjoy ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยเอาจริงๆคือต่อให้เราเข้าที่พักเร็วนะครับผมบางคนอาจจะไม่ได้อยากที่จะออกไปเดินอยู่นอกบ้านขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเป็นตอนช่วงอากาศร้อนๆแบบหน้าร้อนอะไรประมาณนี้เนี่ยอันนี้ก็ คือภายนอกบ้านตอนช่วงเที่ยงๆนี้บอกเลยว่าดูเดือดมากนั่งไม่ไหวมั้ง คือถ้าเป็นตอนช่วงหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวที่อากาศมันเย็นๆลงมาหน่อยอันนี้อาจจะยังพอได้นะครับแต่ก็จริงๆถ้าเกิดว่าได้ไปเร็วหน่อยเนี่ยอันนี้ก็สามารถไปเปิดแอร์ตากแอร์เย็นฉ่ำๆอยู่ด้านในแล้วก็ถ่ายรูปภายในก่อนอันนี้เนี่ยผมว่าก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ ส่วนตัวผมจริงๆจะค่อนข้างแนะนำให้แบบดูทั้งพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นผมว่ามันก็จะได้บรรยากาศแถวนั้นเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็รู้สึกดีมากๆอยู่เหมือนกันนะถ้าจะเอาไว้ชิลๆมากๆหน่อยเนี่ยจริงๆคือพักสองคืนไปเลยเนี่ยมันก็อาจจะ perfect สุด นะครับแต่ว่าราคามันก็อาจจะดูเดือด พอสมควร สำหรับช่วงเวลา peak ของการถ่ายรูปเมื่อมาพักที่เป๋าเป้ยเฮ้าส์นะครับผมอันนี้ก็แนะนำว่าคือลองดูเวลาพระอาทิตย์ตกดินกันเพราะว่าอันนี้คือเวลาพระอาทิตย์ตกแต่ละช่วงเวลามันก็ไม่เท่ากันใช่ไหมถ้าเป็นอย่างช่วงหน้าร้อนเนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งใช่ไหมอันนี้ก็ลองนับถอยหลังไปประมาณสองชั่วโมงนะครับแสงจะแบบนวลๆนิดนึงไม่แรงเกินไปนะครับ สี่ห้า โมงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เริ่มโอเคละ พอถ่ายไปเพลินๆจนพระอาทิตย์ตกเนี่ยอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าโชคดีท้องฟ้าไม่มีเมฆนะครับผมอันนี้สีท้องฟ้าก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีส้มชมพูม่วงคราม แล้วก็ค่อยๆมืดไปอันนี้บรรยากาศก็จะ ผมว่าสวยจับใจเลย ทีนี้มาถึงเรื่องของเรทค่าที่พักที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้แล้วว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเรทของเป๋าเป้ยกับ Farida เนี่ยจะ ราคาไม่เท่ากันนะครับผมแล้วก็ในแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีเรทของทั้งวันธรรมดาแล้วก็วันศุกร์เสาร์อยู่ด้วยนะครับ โดยราคาเนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทขึ้นไปจนถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเลยนะครับซึ่งอันนี้จริงๆเป็นราคาลดแล้วนะราคาเต็มนี่คือกระฉูดกว่านั้นอีก อืม คือดูแบบนี้เราจะรู้สึกว่าโอ้โหมันแพงใช้ได้เลยเนาะถ้าเกิดหารเฉลี่ยต่อหัวมาเนี่ยมันตกหัวละเนี่ย พันห้าถึงสองพันหรือถ้าเกิดคิดเป็นหนึ่งห้องเนี่ยก็อยู่ที่ห้องละ สี่พัน บาท ราคาที่มันอารมณ์แบบโรงแรมแบบห้าดาวนะครับผมหรือว่าเป็นรีสอร์ทหรูๆได้เลยเหมือนกันเนาะแต่ก็อีกนั่นแหละคือจริงๆเราหา โรงแรมหรือว่ารีสอร์ทที่บรรยากาศอารมณ์แบบประมาณของเป๋าเป้ยฟาริด้าเนี่ยมันก็หาไม่ได้ง่ายเลยนะครับผมก็เรียกว่าเป็นการจ่ายมาเพื่อกินบรรยากาศนะครับผมได้มุมถ่ายรูปจุกๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวเนาะเพราะว่าอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแยกออกไปจากชาวบ้านเขาพอสมควรนะครับผมแล้วก็มีพื้นที่กว้างๆนะครับให้เราสามารถใช้เวลาร่วมกันกับทั้งครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆได้อย่างเต็มที่นั่นเองเนาะแต่เรื่องของราคาเนี่ยเอาจริงๆผมว่ายังไงลองถามไปที่เพจของเขาโดยตรงเช็คก่อนที่จะ เดินทางกันอีกทีหรือว่าก่อนที่จะจองกันอีกทีนึงแล้วกันเพราะว่าคือเท่าที่สังเกตเท่าที่ลองถามมาเนี่ยคือก็จะมีโปรโมชั่นในแต่ละเดือนที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะได้ลดลงกว่าราคาที่ผมแปะตรงนี้เนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับยังไงลองสอบถามกันดูแล้วกัน ก็ทั้งหมดของเป๋าเป้ยน่าจะประมาณนี้แล้วนะครับผมแต่ว่าจริงๆเนี่ยคือต้องบอกว่าพื้นที่โดยรอบของเป๋าเป้ยเนี่ยอันนี้จริงๆอย่างที่บอกคือมันอยู่กุยบุรีใช่ไหมแล้วก็อยู่ตรงแถวๆสามร้อยยอดนะครับซึ่งจริงๆมันก็จะมีอะไรให้เที่ยวอะไรให้ดูอีกเยอะมากๆเลยอะเอาแค่เรื่องของ landscape นะครับสภาพภูมิทัศน์เนี่ยแถวๆนี้จริงๆผมว่า มันเป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ว่าได้นะครับผมคือแบบ มาแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะตกหลุมรักไม่ยากนะครับคือมันจะเหมือนกับเป็น feel แบบ ต่างประเทศอารมณ์แบบ Iceland หรือว่าทุ่งราบที่สกอตแลนด์อะไรอย่างนั้นเลยอะนะแต่ว่าก็เข้าใจว่ามี vlogger ยูทูบเบอร์นะครับผมเป็นสายท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะมาแนะนำแถวนี้กันอยู่เยอะแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูเวอร์ชันของลองให้ยังไงฝากมาคอมเมนต์บอกกันนิดนึงแล้วกันยังไงเดี๋ยวมาทำคลิปแยกให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับก็น่าจะครบแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าถูกใจกับการที่เราหาเพิ่มที่พักพูลวิลล่าตรงนี้เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผมเผื่อครั้งหน้าเราจะได้มาทำให้ดูอีกแต่ว่าตอนนี้ก็ไปดูคลิปอื่นๆที่เราเคยทำเกี่ยวกับเรื่องลองทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมมีอยู่เยอะเลยไปดูกันนะครับ